สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสที่จะ มานำเสนอ ตัวน้ำหมักคุณภาพจากปลาทะเลหรือว่าน้ำหมักสูตรหนึ่งของเราอีกครั้งนะครับ ซึ่ง ในเรื่องของผลการใช้หรือว่า วิธีการใช้ลูกค้าหลายๆท่านก็ได้นำไปใช้กันเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งเราจำหน่ายมานาน แต่ทีนี้ บางท่านหรือว่าเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะไอตัวน้ำหมักนี่มันมีประโยชน์ยังไง มันทำหน้าที่อะไรยังไง นะครับ เดี๋ยวผมจะขออธิบายไว้ในนี้ อีกทีนะครับ เพื่อเป็นการทำความเข้าใจกันในเรื่องของคุณประโยชน์ของไอตัวน้ำหมักปลานะครับ จากปลาทะเลนะครับ ในส่วนของน้ำหมักปลาทะเลเนี่ยนะครับ ตามชื่อเลยนะครับ ตัวน้ำหมักปลาทะเลเนี่ยเขาก็ เป็น ธาตุอาหารที่มาจากทะเลนะครับ ในทะเลเขาก็จะมีแร่ธาตุอยู่ มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส หรือว่าธาตุรองอื่นๆเขามีอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับ ดังนั้น ธาตุอาหารเหล่านี้เนี่ยเมื่อปลาในทะเลเขาเจริญเติบโตมาเขาก็จะรับเอาตัว ธาตุอาหารพวกนี้แหละเข้าไปนะครับ เมื่อปลาได้รับธาตุอาหารเหล่านั้นไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเก็บไว้ในตัวเอง เมื่อเรามีการนำมาย่อย นำมาสลายปลานะครับเขาก็จะมีแร่ธาตุพวกนี้หลงเหลืออยู่ เยอะมากมายเลยนะครับ แต่ตัวที่สำคัญที่สุดจากในตัวปลาก็คือตัว ตัวเนื้อปลานะครับ ตัวเนื้อปลามีอะไรในเนื้อปลาเนี่ยก็จะมีโปรตีนนะครับ เนื้อปลามีโปรตีน ในโปรตีนมีอะไรล่ะครับ ในโปรตีนมีกรดอะมิโนนะครับ ในกรดอะมิโนก็จะมีพวกธาตุไนโตรเจนธาตุอะไรต่างๆ ซึ่งธาตุเหล่านี้เนี่ย เขาเป็นประโยชน์นะครับ ซึ่งมีประโยชน์ให้กับ พืชนะครับ ให้กับคนด้วยนะครับ ให้มีประโยชน์กับพืชยังไงนะครับ ถ้าเราไปดูตาม วิชาการที่บอกไว้ก็คือตัวไนโตรเจนเนี่ย เป็นธาตุอาหารที่ช่วยขยายเซลล์นะครับ ช่วยขยายเซลล์ให้กับพืชนะครับ เมื่อเราพ่นหรือว่าเราให้ทางดินไปเนี่ย พืชรับไปพืชก็จะนำไปขยายเซลล์ ก็คือจะมีการเจริญเติบโตนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ในตัวน้ำหมักปลาเนี่ยเขาก็จะมีพวกฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนที่ได้จากปลา ฮอร์โมนหลายๆตัวเลยนะครับ อย่างเช่นออกซิน ไซโตไคนิน จิบเบอเรลลิน พวกนี้เนี่ย เป็นฮอร์โมนชั้นดีเลยนะครับ ที่ช่วยในการขยายเซลล์ แล้วก็ ช่วยในการกระตุ้นการเจริญเติบโตนะครับ จะสังเกตว่าพืชหลายชนิดนะครับ ที่ ใช้ตัวน้ำหมักปลาเนี่ย เมื่อพ่นน้ำหมักปลาไปแล้วเนี่ย ใบพืชจะขยายใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่าปกติ ซึ่งมีการส่งภาพหรือว่าส่งข้อความมาเยอะเลยนะครับ ว่าพ่นน้ำหมักปลาไปแล้วเนี่ย ใบพืชจะขยายใหญ่มากนะครับ เราก็จะขึ้นรูปมาให้บางส่วนด้วยนะครับ อนอกจากนั้นนะครับ ตัว น้ำหมักปลานอกจากจะมีตัวธาตุไนโตรเจนนะครับเขาก็ยังมีพวกฟอสฟอรัสโพแทสเซียมที่มาจากในตัวปลามาจากในทะเลนี่แหละครับ แต่ไม่ได้มากนะครับไม่ได้มากเหมือนไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนเนี่ยมีเยอะ มีเยอะ ใกล้เคียงกับปุ๋ยเคมีเลยก็ก็คือยังไม่เท่ากับปุ๋ยเคมีนะครับ แต่ทีนี้ข้อดีของตัวน้ำหมักปลาคือ เขามีฮอร์โมนเนี่ยแหละครับฮอร์โมนที่ช่วยกระตุ้นในการเจริญเติบโตดังนั้นเมื่อมีแร่ธาตุหลายตัวรวมกันเนี่ยก็จะทำให้เขาเวลาเราพ่นพืชที่ พืชต้นเล็กหรือว่าพืชที่ไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยเวลาเราพ่นธาตุอาหารเขาจะเพียงพอก็จะทำให้พืชพวกนี้เนี่ยแตกยอดขยายใบได้ ได้เยอะเลยนะครับในช่วงสะสมอาหารอะไรพวกนี้ จำเป็นมากในช่วงที่ฟื้นฟูต้นอะไรพวกนี้น้ำหมักปลาก็จะ มีความสำคัญมากๆเลยแต่เราก็จะ บอกลูกค้าอยู่ประจำว่า ไม่ควรที่จะทิ้งปุ๋ยเคมีนะครับถ้าเราทำพืชในเชิงธุรกิจเนี่ยเราก็ยังต้องใช้ปุ๋ยเคมีเป็นหลักแต่ตัวนี้เป็นตัวเสริมที่สำคัญมากโดยเฉพาะการเสริมในในเรื่องของการสะสมอาหารสะสมแร่ธาตุรองเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการออกดอกออกผลนะครับพวกนี้สำคัญมากๆนะครับดังนั้น เเมื่อเราใช้พวกนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือความสมบูรณ์ของต้นการสะสมอาหารเต็มที่นะครับ พืชบางชนิดเมื่อมีการทำสารอาจจะทำสารนอกฤดูพวกนี้การเตรียมต้นด้วยน้ำหมักปลาเนี่ยจะช่วยได้เยอะนะครับช่วยให้ออกดอกออกผลได้ มากมายเลยนะครับ ซึ่งสุดท้ายนี่เนี่ยตัวน้ำหมักปลาถามว่า จำเป็นมากน้อยขนาดไหนนะครับในลักษณะของต้นไม้ที่ที่เป็นต้นไม้ขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็นพืชผักนะครับพวก กะเพราโหระพาพวก มะเขือเทศหรือว่าผักกินใบต่างๆเนี่ย เราแทบจะไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีนะครับเราสามารถใช้ได้เลยผสม พ่นทางใบหรือว่าจะลดทางดินไปได้เลยแต่ว่าในกรณีที่เป็นผลไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นลำไยทุเรียนเงาะหรือว่ามังคุดพวกเนี้ย เรายังต้องใช้ปุ๋ยเคมีในการให้เป็นหลักแล้วก็ใช้พวกน้ำหมักปลาพวกนี้ เสริมเข้าไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในตัวน้ำหมักปลาที่เรา เพจของเราแนะนำไปก็คือให้ใช้ควบคู่กับไคโตซาน ทำไมเราต้องใช้ควบคู่กับไคโตซานเพราะว่า ตัวไคโตซานจะเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวนำพานะครับเป็นตัวเมื่อทั้งสองตัวนี้ผสมรวมกันผลการใช้เขาจะดีขึ้นมากเลยนะครับตรงนี้เราทดลองมาเองส่วนหนึ่งแล้วก็มีงานทาง วิชาการทดลองไว้แล้วส่วนหนึ่งว่าการใช้น้ำหมักปลากับไคโตซานหรือว่าใช้ไคโตซานกับตัวอื่นๆปุ๋ยอื่นนะครับจะช่วยทำให้ ผลการใช้ของ ธาตุอาหารเหล่านี้ได้ผลดีมากขึ้น ซึ่งก็ พิสูจน์กันมานานพอสมควรแล้วว่ามันค่อนข้างจะได้ผล ที่ แน่นอนนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆที่ใช้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการทำความเข้าใจตรงกันว่าน้ำหมักปลามีอะไรนะครับ แล้วก็มันไปทำหน้าที่ยังไงนะครับ ก็เลยเอา ข้อมูลต่างๆเนี่ยเป็นการตอกย้ำอีกทีว่าแร่ธาตุของเราเนี่ยมีครบนะครับ ใบเซอร์ต่างๆก็มี แล้วก็เวลาท่านที่จะเอาไปใช้ในการเตรียมต้นหรือว่า เพื่อบำรุงแตกยอดขยายใบตัวนี้ก็ได้ผลค่อนข้างจะดีมากพอสมควรนะครับ วันนี้ก็มีคลิปที่จะมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ